อ่ะเทรดเอาค่าตั๋วไปจีนกันทุกคนตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ ญี่ปุ่นอยู่นะ ก็คลิปนี้เดี๋ยวเราจะใช้สัญญาณด้วยเป็นสัญญาณ โอ ที ซี ของ แปด เอ็กซ์ ที่เขาเปิดให้ใช้ฟรีเราต้องการค่าตั๋ว สองหมื่น เพื่อจะต่อเนื่องไปที่ China ครับตอนนี้มีคู่เงินสัญญาณของ จี ยู มาเดี๋ยวเราจะใช้คู่กับ Indicator Keltner แล้วก็ Med Parabolic นะผมจะเทรดที่ไม้ละ ห้าพัน เทรดประมาณ สี่ ไม้นะตอนนี้ก็คลิปเปิดมาไวนะเพราะว่าสัญญาณมาพอดีแล้วก็ตรงกับเงื่อนไขก็เลยออกไม้เลยยังไงโอ้โหไปไม้สามกินเม็ดด้วยแต่ว่าเราต้องเชื่อในสัญญาณและทบให้ครบสามไม้นะทุกคนไอ้ยี่สิบวิเอา win ไม้นี้เลยสวยเอาแล้วล่ะตื่นเต้นแล้วล่ะตื่นเต้นตั้งแต่ไม้แรกเลยล่ะตามสัญญาณสามไม้นะทุกคนไม่ต้องหลบครับสู้อย่างเดียวหก ห้าเออขึ้นไปเยอะจะได้กลับตัวลงมาทีเดียวทบไม้สามอ่ะเราต้องแบ่งพอร์ตให้ครบสามไม้นะอย่างพอร์ตผมมาเป็นพอร์ตใหญ่อยู่แล้วก็มันจะมีเงินพอที่จะทบสามไม้อยู่แล้วน่าจะ win นะ win ดิเออตัวลงมายาวแทงแล้วหยุดแทงแล้วหยุดไว้แทงแล้วหยุดไว้ไปจีนกันทุกคนเพราะว่าสาวจีนน่ารักเออสวยอ่ะแล้วไม้แรกสามสิบวิแต่อย่าเพิ่งลบลูอย่าเพิ่งลบลูสู้สู้มาอ่าเอ้ยเอ้ยอย่าย่ออย่าย่อไม่งั้นต้องแก้ไม้กันยาวนะทุกคนก็ถ้าเกิดว่ามีแผนมีเป้าหมายแล้วลุยให้ครบครับเชื่อในสัญญาแล้วก็เชื่อใน indicator ตัวเองด้วยอ่ะ win เดี๋ยวเรามีคู่ไหนต่อได้เดี๋ยวเราต่อเลยอ่ะมีคู่ อี จี มาวันนี้ก็เดี๋ยวเราลุยกันต่อในคู่ อี จี เลยนะโอเคแล้วก็ระหว่างรอไม้นี้ win นะใครหาสัญญาณเทรดใช้หรือว่าใครหาโบรกเกอร์ใช้อยู่ผมแนะนำเป็น แปด เอ็กซ์ นะเพราะว่าเขา support ค่าสัญญาณเขาจ่ายค่าสัญญาณฟรีอยู่แล้วก็ยังมีคอร์สการเรียนรู้ให้เราเข้าไปฟรีๆด้วยวันนี้ใครหาพื้นที่เรียนอยู่กดไปที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ใต้คำอธิบายนะในนั้นก็จะมีแอดมินคอย support ลองแบ่งเวลาเข้าเรียนดูนะทุกคนสัปดาห์หนึ่งยี่สิบรอบครับไปลุ้นกับไม้นี้กันคู่ อี จี อ้าวโหมันปิดเสมอนี่ว่าเชื่อว่ามันจะลงนะเพราะว่าอย่างแรกนะทุกคนไม้นี้ตรงตามเงื่อนไขมากวิ่งใต้ Keltner ใต้เม็ด parabolic SAR เห็นเส้นสองเส้นไหมอ่าวิ่งใต้ Keltner ใต้เม็ด parabolic SAR แสดงว่าและสัญญาณบอกให้เรากดซื้อลงเรากดซื้อลงได้นี่คือใช้ indicator ตัวเก่าที่ผมใช้มาเป็นประจำนะผมก็ยังอยู่กับเทคนิคเดิมแต่แค่วันนี้เราเปลี่ยนจากเป้ากลายเป็นของที่เราอยากได้หรือที่ที่เราอยากไปครับเรารอไม้ถัดไปกันตอนนี้ก็กำไรมาแล้วน่าจะประมาณหมื่นหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าไม้แรกเราเปอร์เซ็นต์ไปแล้วเราลืมทบเกินแต่ไม้สองเราจัดหนักครับเพราะว่าเราไม่ได้เทรดไม้แรกอันแรกเลยนะทุกคนคู่เงิน อี จี มาไหมถ้าแต่เราจะเทรดตามสัญญาณสมมติว่ามีคู่เงิน อี จี มาแล้วให้สัญญาณกดซื้อขึ้นเราตั้งเวลาเป็นหนึ่งนาทีถัดไปแล้วเรากดซื้อขึ้นตามสัญญาณได้เลยอันนี้เข้าเงื่อนไขแค่ อี เอ็ม เอ สิบสอง อันเดียวเลยลองรื้อดูคลิปเก่าๆนะทุกคนวันนี้ใครขี้เกียจเข้าไลฟ์ลองดูนั่งดูคลิปเก่าๆก็ได้ใครหา indicator คู่สัญญาณอยู่ก็อันนี้คือตัวที่ผมใช้เป็นประจำ win ดีซะด้วยเดี๋ยวเราเลือกจะใช้ตัวไหนเราก็ต้องเชื่อในตัวนั้นนะแล้วก็ปล่อยผ่านไม้ที่ไม่ใช่ไปผมมาเล่นสโนว์บอร์ดที่ญี่ปุ่นนะทุกคนไหนๆก็มาแล้วมันไปจีนต่อได้โดยที่ใช้เวลาไม่เยอะเท่าไหร่ก็อยากไปจีนพอดีและตั๋วก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่ครับสองหมื่นแต่ว่าอยากลองดูไม่เคยไปเหมือนกันอ่าแล้วก็ที่ผมเทรดอยู่คือตลาด โอ ที ซี โอ ที ซี ก็คือตลาดที่เปิดวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าตลาดที่ไม่ขึ้นตรงกับตลาดโลกส่วนใหญ่ก็จะเปิดวันเสาร์อาทิตย์ถ้าเกิดว่าต่างจากตลาดจริงยังไงก็ผมว่าเทรนไหลค่อนข้างเยอะกว่า follow trend นะเทรนไหลเห็นได้ชัดมากกว่า sideway นะสัญญาณก็มี win มี loss นะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ manage port กันด้วยใช้ indicator ใช้เครื่องมือคู่ซะหน่อยเดี๋ยวเรารอคู่ถัดไปอ่าตอนนี้มี จี ยู มาทุกคนเดี๋ยวเราเช็ค จี ยู กันว่าเข้าเงื่อนไขให้เราเทรดไหมถ้าเกิดมา จี ยู แท่งถัดไปเป็นสีแดงน่าจะมาแล้วครับเพราะว่าเห็นแวบๆอยู่อ่ามาแล้วดูกันเช็ค ซะหน่อย สวย นี่คือช็อตในตำนานเลยกินเม็ด Parabolic เดี๋ยวเราจะปิด trailer ไปเลย ใช้แค่ อี เอ็ม เอ สิบสอง บวกเม็ด Parabolic SAR ศูนย์จุดหนึ่งสอง เม็ดซ่าและเส้นแสบครับ เดี๋ยวเรากดซื้อลงเลยนะทุกคน ผมคิดว่าไม้นี้น่าจะ win ไม้แรกด้วย ออกที่ไม้ละหมื่นเลย เพราะว่าเรานั่งรอนานไปแล้ว เรากลัวเทรนตลาดมันเปลี่ยนครับสาม สอง หนึ่งและไปมา ขอไม้แรกเลยเกียรรอแล้วเจ็คเทรดสี่ไม้เป็นเทรดแค่สามไม้แล้วตั๋วนะ มาแล้วดึงไว้เปิดมาสองห้านะทุกคน น่าจะไปถึงสองเจ็ดครับยังนับไว้ยังนับไม้อย่าย่ออย่าย่อ เออ สวย น่าจะ win แล้วล่ะนี่ไม่กดรอทบเลยนะ แล้วก็ win อ่าเปิดไม้แรกมาไปยันไม้สามเลยครับ จี ยู หนึ่ง สอง สามอ่าน่าจะประมาณ หมื่นเก้า หมื่นแปดถึงหมื่นเก้า นะทุกคน น่าจะ cover ค่าตั๋ว สองหมื่น ญี่ปุ่นไปจีนครับ และเดี๋ยวฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่อยากได้สัญญาณตัวนี้ก็ลิงก์ใต้โปรไฟล์ใต้คำอธิบายนะทุกคน จะมีแอดมินคอย support อยู่ ขอสัญญาณฟรีไปใช้เลย เปิดใช้ได้ทั้งวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย ก็อย่าลืมแบ่งเวลาเข้าไลฟ์ด้วย ยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์ตอนกลับไปอยู่ไทยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย